คือชื่อกองทุนนะครับมันมี keyword 2คำคือคำว่าปลอดภัยกับคำว่าสร้างสรรค์ซึ่ง2คำนี้ถ้าฟังเผินๆก็คงจะไม่มีความหมายอะไรที่แตกต่างกันมากมายแต่ว่าถ้าคิดไปให้ลึกๆนะครับจะพบว่ามันมีน้ำหนัก และมันมีในทางอุดมการณ์ที่แตกต่างกันนะครับคำว่าปลอดภัยกับคำว่าสร้างสรรค์คำว่าสร้างสรรค์ ลักษณะของกองทุนนี้ก็จะออกมาเป็นลักษณะของกองทุนเพื่อ ส่งเสริมนะครับให้เกิดสื่อสร้างสรรค์คือพูดง่ายๆเป็นส่งเสริมให้เกิดสื่อดีมากยิ่งขึ้นนะครับสื่อดีที่ว่านี้ก็คงหมายถึงสื่อที่เหมาะสมสำหรับเด็กเยาวชนนะครับและก็สังคมเพื่อให้เกิดค่านิยมแบบใหม่นะครับเป็นการรณรงค์ทางวัฒนธรรมในรูปของการส่งเสริม แต่ถ้าเป็นกองทุนที่มีน้ำหนักนะครับไปทางสื่อปลอดภัย คำว่าปลอดภัยนี้จะเป็นคำที่มีความเสี่ยงสูงนะครับว่าปลอดภัยนั้นปลอดภัยสำหรับใครปลอดภัยสำหรับเด็กเยาวชนหรือปลอดภัยสำหรับรัฐหรือปลอดภัยสำหรับคนที่มีความอนุรักษ์นิยมทางวัฒนธรรม คำว่าปลอดภัยเป็นคำที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย นะครับฟังดูแล้วมีความรู้สึกว่าเปิดช่องให้เกิดการเซ็นเซอร์นะครับเปิดช่องให้เกิดการปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีซึ่งจริงๆแล้วเป็นโจทย์ที่ประเทศไทยได้พยายามเคลื่อนออกจากสื่อนะครับโดยเฉพาะสื่อวิทยุโทรทัศน์ที่ถูกครอบงำถูกแทรกแซงโดยภาครัฐออกมาเป็นสื่อที่มีเสรีภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วสื่อจะได้ทำงานอย่างมีพลังในการขับเคลื่อนสังคมได้ คำว่าปลอดภัยและสร้างสรรค์ถ้าจะ ทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมในสายตาของผมนะครับอยากให้คำว่าปลอดภัยตัวเล็กๆนะครับคำว่าสร้างสรรค์ตัวใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นวิธีการที่ น่าจะดีนะครับและคงในยุคนี้สมัยนี้นะครับถ้าจะไปปิดกั้นสื่อนะครับ มันคงไม่มีวิธีการที่สามารถทำได้นะครับอย่าง เรียกได้ว่าไม่ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพไปด้วยนะครับเช่น ถ้าเรามีทัศนคติที่เชื่อว่า ต้องกรองสื่อในอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าสื่อบางอย่างเนื้อหาบางเรื่องนะครับเป็นพิษเป็นภัยต่อเยาวชน ถ้ามันมีกฎหมายที่ชัดเจนนะครับเช่นเป็นเรื่องของ ลามกอนาจารชัดเจนนะครับเป็นเรื่องของการละเมิดความมั่นคงของรัฐชัดเจนนะครับมีกฎหมายรองรับชัดเจน ตรงนั้นก็คงทำได้นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องที่มันอยู่ในจุดที่ต้องใช้ดุลพินิจเยอะนะครับคำถามก็คือใครจะเป็นคนใช้ดุลพินิจถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็แปลว่าประชาชนหรือสังคมกำลังยกให้รัฐนะครับเป็นคนมาตัดสินแทนประชาชนว่าอะไรคือสื่อที่ปลอดภัยนำเสนอได้นำเสนอไม่ได้นะครับซึ่งดุลพินิจของคนแต่ละคนก็คงแตกต่างกัน ถ้าดุลพินิจของรัฐก็มักจะออกไปในทางอนุรักษ์นิยมมากๆนะครับไม่สอดคล้องกับยุคสมัยและก็มีแนวโน้มที่จะปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน พาประเทศไทยกลับไปสู่ ยุคเดิมนะครับคือย้อนยุคนะครับแต่ถ้าเน้นหนักในเรื่องของคำว่าสร้างสรรค์นะครับก็แปลว่าเรายอมรับว่าอาจจะมีสื่อที่ จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งมีสารสนเทศที่เราอาจจะตั้งข้อสงสัยว่าเป็นสื่อที่ปลอดภัยหรือเปล่าสำหรับประชาชนแต่เราก็เลือกที่จะไม่ไปปิดกั้นเราเลือกจะใช้ที่อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือสนับสนุนการเกิดสื่อที่เป็นทางเลือกสำหรับ ครอบครัวสำหรับเด็กและเยาวชนที่ต้องการเลือกสรรเสพสื่อที่จะทำให้เกิดจินตนาการเกิดการเรียนรู้เกิดการพัฒนาตัวเองและสังคม น้ำหนักของสองคำนี้ครับจะเป็นหัวใจว่าคำว่าสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นั้นทิศทางจะพาประเทศจะพาสังคมไทยไปสู่จุดไหนนะครับ มันก็คงมีสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือในตัวกฎหมายเองคงต้องมีการเขียนให้ชัดเจนนะครับถ้าเขียนอย่างที่ได้นำเสนอเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าให้เน้นคำว่าสร้างสรรค์เยอะๆนะครับให้เน้นคำว่าปลอดภัยน้อยๆอันนี้แหละครับจะปลอดภัยสำหรับประชาชน ปลอดภัยสำหรับการแทรกแซงจากรัฐ อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวองค์กรตัวบุคลากรที่จะขึ้นมาเข้าใจว่ากฎหมายไทยแทบทุกฉบับจะมีลักษณะของการตั้งคณะกรรมการนะครับ ทีนี้จุดปัญหาสำคัญที่คงต้องคิดกันนะครับในการทำกฎหมายก็คือ ถ้า คณะกรรมการที่ว่าที่จะขึ้นมาดูแลบริหารจัดการกองทุนพัฒนาสื่อนี้นะครับเป็นคณะกรรมการที่อยู่ในภาครัฐนะครับเป็นองค์กรกรรมการของภาครัฐเหมือนกรรมการทั่วไป ตรงนั้นก็จะเป็นประเด็นปัญหาว่า สื่อถูกแทรกแซงโดยรัฐซึ่งน่าจะขัดกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนะครับแต่ทางตรงกันข้ามถ้าเกิดกองทุนสื่อนี้ถูกบริหารจัดการโดยคณะกรรมการนอกภาครัฐก็คือเป็นกรรมการอิสระขึ้นมานะครับ แล้วมีกลไกในการคัดเลือกนะครับที่ภาครัฐมีบทบาทเป็นเสียงเดียวควบคู่กับเสียงอื่นนะครับก็คือเสียงของภาคประชาสังคมเสียงของภาคธุรกิจที่ดำเนินธุรกิจอย่างสร้างสรรค์เราก็จะได้คณะกรรมการที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นมีความอิสระนะครับมีความเป็นเสรีจากภาครัฐและในเวลาเดียวกันก็คงจะต้องมีความจำเป็นที่ต้องออกตัวกฎระเบียบนะครับในการจัดสรรเงินทุนที่เกี่ยวข้องกับสื่อนี้ให้มีลักษณะจัดการบริหารกองทุนโดยมีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้เพราะว่าที่ใดมีเงินนะครับที่นั่นจะนำมาซึ่งคนที่ต้องการแสวงหาผลประโยชน์จากกองทุนเพราะฉะนั้นการมีอำนาจในการจัดสรรเงินกองทุนแล้วถ้าจะเป็นองค์กรอิสระอยู่นอกภาครัฐนะครับก็คงหรืออย่างน้อยอยู่นอกภาคราชการ ก็ยิ่งมีความจำเป็นที่จะต้องมี กลไกในการตรวจสอบถ่วงดุลให้เกิดการจัดสรรเม็ดเงินที่ ทำให้เกิดการบรรลุวัตถุประสงค์จริงๆแล้วหน่วยงานที่จะมาเป็นเลขานุการนะครับหรือว่าหน่วยงานที่จะมีการโอนย้ายนะครับ บรรดาพนักงานเจ้าหน้าที่นั้นขอให้ ไม่ไปยกเอาหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันมาครอบนะครับเพราะว่าประสบการณ์ของหลายต่อหลายองค์กรจะพบว่า วัฒนธรรมขององค์กรมักจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างแข็งตัวถ้าไปยกข้าราชการจากกองใดจากกรมใดจากหน่วยงานใดนะครับไปใส่ในองค์กรใหม่แล้วหวังจะให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรแบบใหม่บริหารจัดการกองทุนแบบใหม่จะพบว่าส่วนใหญ่จะมีความล้มเหลว อันนี้เกิดขึ้นไม่ใช่ เฉพาะกรณีเรื่องสื่อเรื่องเดียวเกิดขึ้นในแทบทุกเหตุการณ์นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะหวังสร้างกองทุนใหม่เพราะรู้ว่ากลไกเก่าที่มีอยู่แก้ปัญหาไม่ได้แล้วไปใช้คนเก่าวัฒนธรรมแบบเก่านะครับวิธีคิดแบบเก่าเข้ามาสวมตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอันตรายและก็ถ้าเกิดขึ้นก็ คงคาดหวังอะไรกับกองทุนนี้ไม่ได้เลยนะครับว่าจะทำให้เกิดประโยชน์มากกว่าที่เป็นอยู่ และโดยเฉพาะถ้าเกิด หน่วยงานที่จะยกมานะครับมีประวัติว่าเป็นหน่วยงานที่มีแนวความคิดทางอนุรักษ์นิยม แบบเรียกว่าอนุรักษ์นิยมมากกว่าสังคมส่วนใหญ่ ถ้าอย่างนั้นล่ะครับก็จะยิ่งน่าเป็นห่วง ว่า อุดมการณ์แนวคิดวิธีปฏิบัติวิธีคิด คงจะไม่สอดคล้องที่จะทำให้เกิดสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้อย่างแท้จริงนะครับ
อนาคตกองทุนสื่อ อนาคตชาติ ขึ้นอยู่กับเราทุกคน จับตากองทุนสื่อ เครื่องมือหนุนอนาคตชาติ